ดูคิดเดียวดู
เฮ้ยขอปืนนั้นที่มีสโคปแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรเจอแต่เจอแต่ปืนเอ้ย เจอ scope เจอ scope อะไร
<laughs> ทำไมลงทีมสี่เดี๋ยวมาห้าคน
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
อ๋อมีคนนั่งอยู่ด้วยอะ
ไหนมานี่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 มีปืนมีปืน
ยิงแม่งเฮ้ยขับไปก่อนขับไปก่อน
ไอไอโยอยู่ไหน
อยู่บ้าน
มันเบรกอะ มันเบรกอะเบรกอะ
ยังไง ยังไง
มันจอดยัง
ชนมันน็อกชนมัน
ไม่ไม่เหลืออยู่คนนึงอยู่กับเรา มันไม่กล้าลงหรอก
ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน
ขี่มาดิดิมีปืนมีปืน
ขี่ไปหาเพื่อนขี่ไปหาเพื่อน
โคตรเหี้ยเลย
ขับขับมาทางนี้ขับมาทางนี้
สองละ
โคตรจี้เลย
ไหนใครมีปืนไหมจะขับไปหา
นี่นี่มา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 นี่
มีลูกซองแล้วเนี่ยมา
ยัดหน้าแม่งเลยจอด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  ไอสัตว์อยู่ไหนวะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
วิ่งไปไหนไอสัตว์
อยู่ไหนแล้ว
วิ่งไปไหน
มันพาเพื่อนมาแล้ว
เฮ้ย
วิ่งไปไหนเพื่อนมันอยู่ไหน
มันอยู่ไหนแล้ว
โคตรจี้
ลักษณะ ลักษณะน่าจะนั่งรถเปิด
ได้ยินเสียงรถรถกำลังมา
ไปรับเพื่อนเนี่ย
เฮ้ยนู่นรถวิ่งไปนู่นแล้วรถวิ่งไปนู่นแล้ว
เออช่างมัน ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
<laughs>
โคตรจี้เลย
ไอ้สัตว์
ตาย
จอดจอดก็รีบกระโดดลงไอ้เหี้ย
ไปฝั่งนู้นมีนะ N N สามสี่ห้ามี
เหมือนจะรู้ชะตาตัวเองไงสัส
N สามสิบห้าลง ลงเพียบเลย
หมดแล้วใช่ไหมแถวเนี้ย
หรือเปล่าไม่มี
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ต้องการปืนกลมาก
โคตรจี้เลยเมื่อกี้นั่งกระโดด
เราไม่หันไปต่อยมันหรอมันนั่งหลังเหรอ
มันต่อยไม่ได้เราไม่มีของไงไม่มีอาวุธ มาถึง
ต่อยหันไปต่อยไม่ได้เหรอ
ไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้
อืมไม่มีอะไรเลย นั่งคู่
อ้าวปืนติดกล้องได้ด้วยปืนอันเล็กดีดี
นั่งคู่เป็น นั่งคู่เป็นเพื่อนมาด้วยกัน
พาทัวร์พาทัวร์
โอ้โหไม่เจอปืนเลย
เออไม่เนี่ยปืนเฮ้ยเฮ้ยโดนยิงโอ้ยสัตว์อุ้ยเฮียเฮียล้ม
ไหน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 
ช่วยด้วยช่วยด้วย ไอสัตว์หลบอยู่หลบอยู่ เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้ยตาย
โอ้ยกูก็ล้มกูก็ล้มกูก็ล้มยิงล่วงไปตัว
เต็มเลยตรงนี้ ตายละ
เจอแต่กระสุนไม่เจอปืน
นั่นน่ะ
ใครก็ได้ขึ้นมารักษาที่
นั่นน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยู่แถวแถว โดนสองตัวมันวิ่งเลาะๆกำแพงอยู่
ใช่
ใครก็ได้มารักษาที่ รักษาที่ อยู่บนโบสถ์ ช่วยด้วย
ทางไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยบนโบสถ์มีตัวเว้ย
โอ้ บนบทบนบทบนบท รีบรีบยิงแล้วเพื่อนมันล้มหมดแล้วเพื่อนมันล้มหมดแล้ว
มีตัวหนึ่งเร็วเร็วเร็ว ผมอยู่บนโบสถ์เดี๋ยวจะตายแล้ว
มันมันคานไปหากันแล้ว คานตามไปกัน
ช่วยที ขึ้นมาช่วยผมก่อน
คานอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวก็ตายหมดตรงนั้นมันตายก่อน เฮ้ยจ้าเอ๋ เรียบร้อย
ขอให้ขึ้นมาช่วยผมก่อน
อ้าว
ผมยังไม่ตายผมจะตายแล้ว
เชี่ย
ไม่น่าทันละมั้ง
อีกนิดเดียวจะพยายามไม่ขยับ
โอ้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
เดี๋ยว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 หนูระวังนะเหมือนรอ
มันไอ้นี่ไม่ได้อ่ะเปลี่ยนคนดูไม่ได้หรอ
อืม เปลี่ยนได้ครับเพจอัพเพจดาวครับ
อีกนิดเดียว เอี้ยอย่าพึ่งนะ
ได้อยู่ได้
ของผมเปลี่ยนไม่ได้
ได้อยู่ไหมมันมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว
อยู่ได้อยู่
โอ้ยอย่าแค่
โอ้เมื่อกี้นี้กูจะหาปืนได้ได้ปืนสั้นกระบอกเดียว
ระวังก็วิ่งไปทางนั้นนะลืมเลย
ตรงไหนวะต้องหา
มันมันมีกี่ตี้
first aid อะ
สายมือสายมือสายมือ
มีกี่
นี่ใครวะใช่มึงปะเออไม่ใช่
มี first aid ขอนะ
มาถอย
เนี่ยที่ศพมันเนี่ย
กล่องกู กล่องกูม
น่าว่า
ีคูณสอง
น่าว่ามันมาแก้แค้นเพื่อนนะ
มันเหลือตัวไหมเหรอ อ๋อเนี่ยมันไม่ใช่นี่หว่า
ก็ล่วงไปสองตัวแล้ว
ผมยิงไปสามอ่ะ
อ๋อ อีกตัวหนึ่งอ่ะที่มันยิงตายเสร็จอ่ะมันฆ่าตัวตาย
ผม ผมยิงไปหนึ่งนะ
กล่องมันตกอยู่นี่หมดเลยเห็นปะ สามตัว เนี่ย
ผม
แสดงว่ามันฆ่าตัวตาย
ผมยิงไปตัวหนึ่งอ่ะ มันก็เห็นคาอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะสรุปตายไปสองตัว
ผมได้ไปสาม
ใช่แล้วมันมีตัวหนึ่งยืนอยู่ แสดงว่ามันฆ่าตัวตายแล้ว กล่องผมมีคูณสองอยู่
ไหนวะกล่องมึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เปลี่ยนดูไงวะ
ดีที่นุฟมาซ้อนทันไหม มันกำลังช่วยเพื่อนเนี่ย
เลี้ยวขวา เนี่ยเดินตรงไป ตรงไปตรงไปเนี่ยแถวๆเนี้ยกล่องไปไหนวะเฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้
มึงตายอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเพิ่ง นึกอยู่